สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สวนทับทอง จะทำการปลูกแตงโม ซึ่งแตงโมที่ปลูกก็มีหลายพันธุ์ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกับคนปลูกครับว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับผม ครับเรามาถึงสวนแล้ว เราจะไปขอทราบรายละเอียดกับคนปลูกผู้ดูแลแตงโมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า อ่า แตงโมวันนี้ปลูกกี่สายพันธุ์ครับวันนี้
วันนี้ของเรามีทั้งหมดสามสายพันธุ์ค่ะ
มีมีอะไรบ้างนะ
อ่ามีอ่าแตงโมสายพันธุ์แรกก็คือซอนยาพาร์คค่ะ สายพันธุ์ที่สองก็คือตอร์ปิโดเมย่า สายพันธุ์ที่สามก็คือสายพันธุ์ชามอัพค่ะ เป็นตัวใหม่
อ๋อตัวใหม่ พวกนี้เป็นเนื้อแดงหรือเนื้อเหลือง
อ่า ตัวนี้เนื้อแดงหมดค่ะ
แดงหมดเนาะ ต้นกล้าที่เอามาวันนี้ เพาะกี่วันถึงเอามาปลูกได้วันนี้
อ่า ปกตินะคะ เบี้ยเราจะกล้าที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง วัน แต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวก็เบี้ยก็จะนานหน่อยค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันค่ะ
อ๋อ
ที่เราได้ลงแปลง
อ๋ออ๋ออ๋อพอมาถึงวันนี้แล้ว ขนาดนี้พอดีใช่ไหมพอดีปลูกเลยใช่ไหม
พอดีค่ะ พอดีเพราะว่าเอ่อเบี้ยที่สามกำลังแตกยอดพอดี พอเราลงหลุมปุ๊บมันก็จะได้กินปุ๋ยกินอะไรก็แตกออกไปเลยค่ะ
อ๋อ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 ระยะที่ปลูกระหว่างต้นประมาณห่างห่างเท่าไหร่นะสัก
อ่าระยะไอระยะห่างนะคะ เราจะใช้ที่ ห้าสิบเซนติเมตรค่ะต่อต้น
ห้าสิบ ห้าสิบเนาะ
จ้า
แต่ว่าแถวนี่เท่าไหร่แถวเนี่ย
อ่าระยะห่างตัวนี้นะคะ
แถว
สี่เมตรห้าสิบค่ะ ระยะกว้างตรงนี้นะ แต่ถ้าแถวยาวตรงนี้ก็คือแล้วแต่พื้นที่เราจะกำหนดว่า
อ๋อ อ่า โอเค
มันมีอ่าอะไรขวางกั้นหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ทำร่องยาวไปเลยค่ะ
อืมอืม อ่าอ่าอ่าหลังจากปลูกเสร็จแล้วน้ำนี่ต้องให้อยู่ตลอดไหม
ให้ค่ะ ให้เช้าเย็นทุกวัน
เช้าเย็นเนาะ
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าให้ทั้งวันทั้งคืน
ไม่ไม่
ให้เฉพาะเช้าเย็น
ค่ะ
อืมหลังจากปลูกวันนี้แล้วอีกกี่วันถึงจะได้ทำอะไรกับมันบ้างเนี่ย
ก็คือหลังจากที่เราดูต้นกล้าที่เราลงแปลงเสร็จแล้วว่ามันติดหรือยังประมาณ สามสี่ วันเราก็เริ่มให้ปุ๋ยให้น้ำแบบ ให้ปุ๋ยให้ยาได้ฉีดยาพ่นยาเป็นพวกฮอร์โมนอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋ออันนั้นมันเป็นตารางที่กำหนดมาอยู่แล้วเป็นสูตรอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่เพราะเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นมันก็ไม่กระตุ้นต้นกล้าที่ว่าจะให้เติบโตไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม อ๋อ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 หลังจากปลูกไปแล้วเนี่ยคาดว่าจะออกดอกออกผลประมาณสักกี่เดือนนะ
เออเราปลูกไปเรื่อยๆนี่ก็คือถ้าเอาจริงๆก็คือ สี่สิบห้า วันนี้จะได้ลูกเริ่มเริ่มได้ลูกแตงค่ะ สี่สิบห้า วันหลังจากที่เราเอาเอาเบี้ยเนี่ยลงแปลง
เออเออเออหลังจากปลูก
นับได้เลยค่ะ สี่สิบห้า วันก็คือกำหนด
ก็จะออกผลใช่ไหม
ใช่กว่าจะออกผล แต่ว่าถ้าออดอกนี่ก็จะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อ่า เดือนหนึ่งออกดอกสี่สิบห้าวันออกผล
จ้ะ ค่ะ
เก็บผลเหรอกี่เดือน
สองเดือนค่ะ
สองเดือนเก็บผลเหรอหกสิบวันเนาะ
หกสิบวันไม่เกินหกสิบห้าค่ะ
อ๋อก็เก็บเร็วเหมือนกันนะ
เร็วค่ะ
เร็วนะ
เร็วค่ะ
อืมอืมไอเครือหนึ่งหรือว่าเถาหนึ่งเนี่ยเก็บไว้กี่ลูก
ก็ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเราจะทำไว้ให้ดีก็คือสองถึงสามลูกค่ะ
อ่า สองสามลูกเท่านั้นเนาะ
อ่า
มากกว่านี้ไม่ได้
ไม่ได้
มันจะไม่สมบูรณ์เนาะ
ไม่สมบูรณ์แล้วก็ไม่โต
อ๋อ โอเคโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมจะสำรวจ ที่อื่นบ้าง
จ้ะ
ครับ ที่สวนทับทองนะครับก็ กว้างประมาณสิบแปด สิบเก้าหรืออาจจะถึงยี่สิบไร่นั่นแหละ ครับ วันนี้ คนงานทั้งหมดก็ มาปลูกแตงโม โอ้เต็มพื้นที่เลยครับ ถ้า ตอนที่ อ่า แตงโมเติบโตเป็นลูกแล้วโอ้โหคงจะเขียว ชะอุ่ม เต็มสวนเต็มแปลงเลยนะ อ่า แสดงว่าการเตรียมดินนี่เตรียมดินได้ดีมากครับเตรียมดินได้ดีมากเลย อย่างว่าแหละคนปลูก ก็มีอาชีพในการปลูกแตงโมมายาวนาน หลายสิบปี หรืออาจจะเรียกว่า ชีวิตทั้งชีวิตอยู่กับแตงโมก็ว่าได้นะ โอเค ครับ ที่สวนของทับทอง ก็ประมาณยี่สิบไร่นะ การเตรียมดินทั่วทั้งแปลงโอ้ ทำได้ดีมาก นะครับ ดินแตกกระจาย วางแปลงเออ ทำได้ดีมากเลย ผลงานเขามีความเชี่ยวชาญ ในการปลูกแตงโมอยู่แล้วนะครับ การเตรียมดินก็ถือว่าโอเคแล้วเป็น ไปขั้นหนึ่งแล้วเตรียมดินดี สายพันธุ์ดีนะครับการดูแลดีก็ โอเคแล้ว